สโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรี ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ สโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรี บูรณาการร่วมมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนที่พักอาศัยให้กับผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 นายพีรพงษ์นุชลักษณ์นายกสโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรี พร้อมด้วยนายจักรกฤษลิมศิลา นายกก่อตั้งสโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรี ให้การต้อนรับนายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับคณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรีที่ลงพื้นที่มาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับผู้ยากไร้ในโครงการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในจังหวัดลพบุรีในวันนี้ได้ลงมาทาสีและปรับปรุงภายใน ต่อจากนั้นได้ร่วมกันกับมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์สำรวจบ้านนายชัยวิทย์ราทอง ผู้ยากไร้ป่วยติดเตียง กล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่บ้านเลขที่ 110 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
เป็นมานานยัง
8-9 เดือนครับ
8-9 เดือนเกิดจากอะไร
ครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อยู่ๆเป็นเลยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เกิดอุบัติเหตุครับอยู่ๆก็เป็นครับ
แสดงว่าอยู่ๆเป็นเลย โอ้
คือมันล้มหรืออาการที่แรกเป็นอะไรเพราะเป็นเราสมองหรืออะไรไง เราวูบหรือมันยังไง
มันวูบเลยใช่ไหม
ครับ
มันล้มลงเลยอ่ะ
ครับล้มครับ
โอ้
แต่หมอเมื่อกี้คุณหมอก็บอกว่าลักษณะว่าเส้นโลหิตฝอยมันแตกเราก็ไม่ถึงกับผ่าตัด
อืม อืม
ก็ เทข้าง แต่ข้างขวาก็ปวดกับข้างซ้าย
ได้ไหม
ทำให้ข้างซ้ายทำให้ข้างซ้ายก็ได้แล้วพอยกให้นายอำเภอได้ตอนนี้ต้องรัดตลอดเวลาหรือเรา
ได้ไหม
ต้องรัดตลอดเวลาไหม
ตอนเดินต้องรับครับ
ตอนเดินต้องรัดแต่เดินได้
เดิน
แล้วยกแขนได้ขนาดไหน
อื
ขนาดนี้
ม ก็เลย
สี่คนครับ
สามคนเหรอ
มีแฟนแล้วก็ลูกสาวครับ
โอ้มีแฟนมีลูกสาวแฟนทำงานอะไร
ทำขนมรับจ้างรายวัน
โอ้โอเคยังดูดียังดีแล้วลูกสาวเรียนหนังสือที่ไหน
ไปเรียนพิเศษอยู่หลังวัดเนี่ยครับ
อ๋ออยู่ชั้นไหน
จบอนุบาล3นะครับ
อ๋อ โอเคก็เดี๋ยวต้องดูแลเป็นระยะระยะแล้วกัน
ครับ นี่ อันนี้ก็คือซ่อมแซม ไม่ได้สร้างใหม่แต่ หลังเนี้ย ซ่อมแซมนะครับก็เหมือนจะสร้างใหม่ เพราะตั้งแต่ที่ถ่ายที่มาทำกันมารื้ออะไรต่างๆนะก็เหลือแต่เสาโครงนั้นกับหลังคา นอกนั้นรื้อหมดเลยแล้วยกพื้นให้ใหม่ปูพื้นให้ใหม่ แล้วก็ทุกอย่างทำใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกประตูนี่คือเป็นการซ่อมแซม ก็เหมือนอย่างกับการสร้างบ้านให้ใหม่เนาะ
เนื่องจากบ้านผุพัง ฝาบ้านไม่มีหลังคารั่ว เวลาฝนตกน้ำท่วม ได้ร่วมกันดำเนินการยกพื้นบ้านซ่อมแซมปรับปรุง และวันนี้ได้ลงพื้นที่ไปทาสีและปรับปรุงซ่อมแซมภายในเสร็จสมบูรณ์เตรียมทำพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ต่อไปนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไป ดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน